สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรานะคะจะพาเพื่อนๆมาจัดแจกันดอกไม้ง่ายๆ จากดอกมะลิซ้อนค่ะ ช่วงนี้ดอกมะลิกำลังออกดอกงามมากๆเลยค่ะ กลิ่นของเขาก็หอมมากๆด้วยเช่นกันเราก็จะมาจัดแจกันไปด้วยคุยกันไปด้วยนะคะ หากจะพูดถึงเรื่องการหารายได้จาก Facebook นะคะ ที่เราทำมาก็รวมประมาณ สอง ปีกว่าๆแล้ว กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ เราต้องใช้ทั้งความพยายามความอดทนที่สำคัญก็คือความสม่ำเสมอค่ะ และก็มีบางครั้งนะคะที่เรานะคะอาจจะหลงทางบ้างนะ แต่วันนี้นะคะก็จะเอาประสบการณ์ดีๆนะคะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน การเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเรา เราคิดว่ามันต้องเริ่มจากความชอบ เพราะเมื่อเราชอบอะไรนะคะ เราก็จะสามารถทำสิ่งสิ่งนั้นได้อย่างมีความสุข ไม่กดดัน ที่สำคัญเราจะทำสิ่งสิ่งนั้นได้นานด้วย อย่างเช่นการทำคลิปของเรานะคะ รู้ไหมคะว่าแรกๆนะคะ เราก็ชอบทำงานฝีมือแต่เราทำไปทำมานะคะ บางทีเห็นเพื่อนคนนู้นทำไอ้นี่ดีไอ้นั่นดี เขาได้คลิปยอดวิวนี้ดี เราก็อยากทำตาม ไม่ว่าจะเป็นคลิปทำอาหาร คลิปออกกำลังกาย หรือว่าคลิปทำความสะอาดอะไรต่างๆนะคะ บางทีเราก็หลงทางนะ ทำตามเพื่อนๆไป แต่ท้ายที่สุดนะคะ เรากลับมานั่งทบทวนกับตัวเองว่า เราถนัดที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นจริงหรือไม่ แล้วถ้าเราทำเราจะต้องฝืนตัวเองไหม คำตอบในใจก็คือใช่ค่ะ มันน่าจะฝืนตัวเอง และสิ่งที่เราชอบที่สุดก็น่าจะเป็นงานฝีมืองานหัตถกรรม หรือว่าจะเป็นงาน ดี ไอ วายเราสังเกตนะคะ
เพราะ
เมื่อไรที่เราทำงานเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะคะ เพื่อนๆที่คอยติดตามเรานะคะ มาจากคลิปงานฝีมือนะคะ ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าคนที่เขามาติดตามเราเขานะคะ ชอบในสิ่งที่เราเป็นตัวของเราเองก็คือเขาชอบงานฝีมือของเรานะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็อยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบทำสิ่งไหนนะคะ ตอนแรกอาจจะต้องลองผิดลองถูก แต่เมื่อตัวเองรู้แล้วว่าชอบอะไรก็อยากแนะนำนะ ให้ทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะ มุ่งเน้นมุ่งทำ ทำแบบสม่ำเสมอ ทำไปซ้ำไปซ้ำมานะ ทุกๆอย่างนะคะ มันอาจจะไม่ได้สำเร็จภายในครั้งเดียวนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องทำแบบสม่ำเสมอ แล้ววันใดนะคะ ที่คลิปของเรามันแมสขึ้นมานะคะ วันวันนั้นนะคะ เราจะรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการทำงานมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนนะคะ จากรายได้หรือว่าการที่เราจะได้ผู้ติดตามแบบออร์แกนิก อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะหวังว่าเพื่อนๆนะคะที่ผ่านมาฟังคลิปนี้นะคะ
หวัง
ก็จะได้ประโยชน์อะไรหลายๆอย่างนำไปปรับใช้กับตัวเองสุดท้ายก็อยากจะฝากช่องของเรานะคะ
และ
ทุกช่องทางเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ